สวัสดีครับ มุมสังเวียนนะครับ วันนี้มุมสังเวียนจะมาเกาะติดชั่งนะครับ บวกชอบหลังชั่งในมวยช่องสามนะครับศึกจ้าวมวยไทยถ่ายทอดสดถึงช่องสามขึ้นชกกันวันเสาร์ที่เจ็ดมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับเวลา สิบสองนาฬิกายี่สิบนาทีโดยประมาณนะครับมุมสังเวียนก็เลยถือโอกาสนี้นะครับนำข้อมูลเกาะติดชั่งบวกชอบหลังชั่งนะครับมาฝากกับแฟนมวยทุกท่านเพื่อเก็บไปพิจารณาสำหรับการลงทุนกันนะครับก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากกับแฟนๆเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับแฟนๆท่านใดที่รับชมและชอบนะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้แก่กันด้วยนะครับและสำหรับแฟนๆท่านใดนะครับที่ชอบลุ้นหรือว่าชอบเชียร์นะครับผมขอแนะนำนะครับ แอท พี วาย สองสี่ ครับต้องมีแอดนำหน้าก่อนนะครับและตามด้วย พี วาย สองสี่ ครับลุ้นมันทุกสังเวียนออกตัวได้ทุกยกมั่นคงและบริการดีต้อง แอท พี วาย สองสี่ ครับ เราจะมาเริ่มการเกาะติดชั่งกันเลยนะครับโดยที่มวยช่องสามนะครับศึกจ้าวมวยไทยถ่ายทอดสดช่องสามคือชกกันวันเสาร์ที่เจ็ดมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับเวลา สิบสองนาฬิกายี่สิบนาทีโดยประมาณนะครับสัปดาห์นี้ก็มีมวยรอบให้ลุ้นกันสองคู่นะครับ มาเริ่มกันที่คู่ที่หนึ่งนะครับคู่เปิดหัวของศึกจ้าวมวยไทยในวันนี้นะครับเป็นรอบแชมเปี้ยนมาบินแบบน็อกเอาท์ครั้งที่สิบสามนะครับคนแพ้ก็จะตกรอบกลับบ้านทันทีนะครับส่วนคนชนะก็จะเดินหน้าผ่านเข้าสู่รอบต่อไปนะครับมาดูที่ฝ่ายแดงก่อนนะครับฝ่ายแดงคือเพชรนครเกียรติธงยศนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับรุกคาดสอสศิวัฒน์นะครับพิกัดหนึ่งร้อยสามปอนด์นะครับเมื่อช่วงเช้านะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับเพชรนครมา หนึ่งร้อยสามจุดสี่ ลดจุดสี่ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับรุกคาดมา หนึ่งร้อยสามจุดสอง ลดจุดสองความสูงความยาวนี้ทางด้านฝ่ายน้ำเงินดูจะสูงกว่าลอยกว่านะครับ ทางด้านฝ่ายแดงนะครับเพชรนครเป็นนักชกจากนครราชสีมานะครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเกียรติธงยศนะครับมีผู้ใหญ่ไก่เรนูนะครับเป็นหัวหน้าคณะคอยดูแลนะครับเป็นมวยขวาเข่าเปิดเกมสัตว์แข้งต่อยหมัดแรงขวาขอปั๊มตีแข็งแกร่งนะครับสามฟอร์มหลังสุดก็ชนะสองไฟล์แล้วก็สรุปแพ้หนึ่งไฟล์ล่าสุดก็แพ้คะแนนฉลามทองซิ้วมวยไทยที่เวทีราชดำเนินนะครับชกหนึ่งร้อยหกปอนด์เมื่อวันที่สิบหกเมษายนที่ผ่านมานะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับรุกคาดเป็นนักชกจากนครศรีธรรมราชนะครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่สสศิวัฒน์นะครับมีเสียต่อสศิวัฒน์เป็นคนดูแลเรื่องการฟิตซ้อมเป็นมวยขวาประเภทครบเครื่องสูงยาวเข่าแหลมแทงเจ็บนะครับขวางค้ำแทงแรงศอกส่วนอันตรายบูดุดันฟอร์มสดเลยนะครับสามฟอร์มสดนี้ชนะมารวดทั้งสามไฟล์ล่าสุดนะครับชนะคะแนนตีเล็กมรวมใจเพื่อนที่ทีมมวยสยามอ้อมน้อยชกหนึ่งร้อยสามปอนด์นะครับวันนั้นทางด้านรุกคาดมาเข้าเวรแทนทางด้านนักสู้บ้านแลมบ้าด้วยนะครับ การเตรียมตัวดูเป็นรองนะครับแต่ว่าสามารถเอาชนะนักมวยตัวยืนมาได้นะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบหก เมษายนที่ผ่านมาสามฟอร์มหลังสุดของทั้งคู่นะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็จะดูสวยกว่านะครับ คู่นี้เรทหลังจากชั่งนะครับเปิดมาช่วงแรกๆหลังจากชั่งเสร็จใหม่ๆนะครับเปิดอยู่ที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับลูกคาดสอสศิวัฒน์นะครับเป็นต่ออยู่ในราคาสามต่อสองนะครับต้องเรียนแจ้งก่อนนะครับเรทนะครับมีโอกาสที่จะปรับขยับขึ้นและขยับลงได้ตามอัตราการแทงครับเปิดมาช่วงแรกๆเปิดอยู่ที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับลูกคาดสอสศิวัฒน์นะครับเป็นต่ออยู่ในราคาสามต่อสองครับคู่นี้ก็มองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับลูกคาดสอสศิวัฒน์นะครับใหญ่ยาวกว่าและฟอร์มสดกว่านะครับวันนี้ผมชอบไปที่ความใหญ่ของทางฝ่ายน้ำเงินนะครับลูกคาดสอสศิวัฒน์นะครับเรทหลังชั่งเป็นต่ออยู่ในราคาสามต่อสองครับ มาถึงคู่ที่สองนะครับก็ยังเป็นมวยรอบอีกหนึ่งคู่นะครับโดยเป็นมวยรอบท็อปวันมวยมันพันดุครั้งที่เจ็ดนะครับนัดที่สองของทั้งคู่นะครับทางด้านฝ่ายแดงก็คือเพชรเอกสิงห์คลองหลวงนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับไม้แหลมท่าแสะยาสัตว์นะครับพิกัดหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์นะครับเมื่อช่วงเช้านะครับทางด้านฝ่ายแดงเพชรเอกมาเหยียบตาชั่งครั้งแรกลดหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์นะครับต้องลดถึงสองปอนด์เลยนะครับแต่ลดลดไม่นานนะครับมาเหยียบตาชั่งครั้งที่สองเหลืออีกแค่จุดสี่นะครับล่าสุดก็ผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับถือว่าลดสองปอนด์ลดเยอะแต่ลดไม่นานนะครับทางด้านฝ่ายแดงเพชรเอกนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินไม้แหลมนะครับมาเหยียบตาชั่ง หนึ่งร้อยสิบสี่จุดแปด ขาดไปจุดสองนะครับความสูงความยาวทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับก็ดูจะลอยๆกว่านะครับฝ่ายแดงเพชรเอกนี่เป็นโชคจากจังหวัดปทุมธานีนะครับปัจจุบันก็ไปเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยนุ้ยสี่มุมเมืองนะครับมีเสี่ยนุ้ยสี่มุมเมืองนะครับชำนาญพิบูลสุขนะครับเป็นคนดูแลนะครับเป็นมวยขวาจังหวะฝีมือครบเครื่องเตะขาต่อยหมัดรุนแรงเข่าในปั้มตีแข็งแกร่งนะครับสามฟอร์มหลังสุดนะครับแพ้แพ้หนึ่งไฟแล้วก็ชนะไปสองไฟนะครับล่าสุดก็ชนะน็อกยกที่สองสิงห์ดำชอห้าพยัคฆ์ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยชกหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์นะครับเมื่อวันที่สิบพฤษภาคมที่ผ่านมานะครับวันนั้นชกมวยรอบนัดแรกก็ชนะน็อกคู่ต่อสู้นะครับก็มีสามคะแนนนะครับเนื่องจากว่าชนะน็อกคู่ต่อสู้มาก็มีแต้มบวกนะครับทางด้านฝ่ายแดงนี่ก็มีอยู่แล้วสามคะแนนนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินครับไม้แหลมเป็นในโชคจากจังหวัดชุมพรครับไฟนี้เป็นไฟที่สองที่ขึ้นมาเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสอบุญมีฤทธิ์นะครับอยู่ในความดูแลของเสี่ยดอนสุราชนะครับอุดรนีนอุบลครับแล้วก็มีเสี่ยตู่ท่าแสยาสัตว์นะครับเป็นผู้จัดการเป็นมวยขวาครบเครื่องสูงยาวเข่าแหลมขวางแทงแรงคว้าคอกดตีเด้งตีแข็งแกร่งบู๊ดุดันเป็นมวยเข่าในทรงแข็งแรงนะครับแต่ว่าช่วงหลังนี่ฟอร์มไม่ค่อยดีนะครับสามฟอร์มสุดนี้แพ้รวดทั้งสามไฟล่าสุดนะครับต่อยมวยรอบนัดแรกนะครับแพ้คะแนนพเดศึกต่อย้ำส่วนที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยชกหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์เมื่อวันที่สิบเจ็ดพฤษภาคมที่ผ่านมาสามฟอร์มหลังสุดของทั้งคู่ทางด้านฝ่ายแดงก็จะดูสวยกว่านะครับคู่นี้ต่อยมวยรอบไว้แล้วคนละหนึ่งฝ่ายนะครับโดยที่ทางด้านฝ่ายแดงชนะคู่ต่อสู้มานะครับมีสองคะแนนแต่ว่าได้แต้มบวกมาเนื่องจากว่าชนะน็อกคู่ต่อสู้มานะครับทางด้านฝ่ายแดงมีอยู่สามคะแนนนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนี่แพ้มายังไม่มีคะแนนนะครับฝ่ายนี้เป็นฝ่ายที่สองของทั้งคู่นะครับฉะนั้นถ้านัดนี้ฝ่ายแดงชนะอีกโอกาสที่จะผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศนะครับก็เป็นไปได้สูงเลยนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนี่ถ้าคิดที่จะ ผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศนี่นัดนี้ต้องชนะสถานเดียวนะครับแพ้ถ้านัดนี้แพ้โอกาสที่จะตกรอบเป็นไปได้ค่อนข้างสูงเลยนะครับคู่นี้เลทเปิดมาช่วงแรกๆหมายแรกเลยนะครับหลังจากชั่งเสร็จใหม่ๆเปิดอยู่ที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับไม้แหลมท่าแสะยาสัตว์นะครับเป็นต่อในราคา สิบต่อเก้า ฟอร์มอาจจะดูเป็นรองนะครับแต่ว่าชื่อมวยกระดูกมวยนี่ไม่เป็นรองเลยนะครับในอดีตนี่ผ่านของแข็งๆเจอของดีๆมาเยอะกว่านะครับวันนี้ผมก็ชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับไม้แหลมท่าแซะยาสัตว์ฟอร์มอาจจะดูเป็นรองนะครับแต่ว่ากระดูกมวยในอดีตนี่ผ่านของแข็งๆของดีๆมาเยอะกว่านะครับและวันนี้แรงจูงใจดูดีกว่านะครับเพราะว่า สถานการณ์บีบบังคับให้แพ้ไม่ได้นะครับถ้าหวังจะเข้ารอบต้องชนะสถานเดียวนะครับผมดูว่าแรงจูงใจทางด้านฝ่ายน้ำเงินมีเยอะกว่านะครับวันนี้ชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับไม้แหลมท่าแสะยาสัตว์ครับเลทหนังช่างเป็นต่อสิบเก้าครับ มาถึงคู่ที่สามนะครับซึ่งเป็นคู่เอกนำรายการนะครับเป็นมวยมาเสียบแทนด้วยกันทั้งคู่นะครับฉะนั้นการฟิตซ้อมการเตรียมตัวไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบนะครับแต่ว่ามีรายการชกในสัปดาห์หน้าดึงมาชกเร็วกว่าปกติประมาณเกือบเกือบสัปดาห์นะครับแต่ว่าการฟิตซ้อมการเตรียมตัวเกือบเกือบเต็มร้อยด้วยกันทั้งคู่ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบนะครับทางด้านฝ่ายแดงก็คือบัลลังก์เงินอยุทธชัยนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับยอดอนุชาเอกปัตตานีนะครับพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดปอนด์เมื่อช่วงเช้าทางด้านฝ่ายแดงบัลลังก์เงินมาหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินยอดอนุชามาหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดจุดสองลดจุดสองครับความสูงความยาวก็ดูว่าทางด้านฝ่ายแดงครับจะดูลอยๆเหลื่อมๆนะครับ ฝ่ายแดงบัลลังก์เงินนี่เป็นนักชกจากจังหวัดหนองบัวลำพูอายุ ยี่สิบหก ปีเป็นมวยขวาจังหวะฝีมือครบเครื่องสัตว์แข้งต่อยหมัดแรงดักเตะดักต่อยรุนแรงหลักเหลี่ยมดีนะครับปัจจุบันก็ทำการฟิตซ้อมอยู่ที่พยัคฆ์ภูหลวงที่จังหวัดเลยนะครับมีคุณยุทธชัยสุโกศินะครับเป็นผู้จัดการสามฟอร์มหลังสุดนะครับชนะคะแนนเพชรนิพนธ์เพชรสี่หมื่นครับที่ศึกจิตรเมืองนนท์ชกหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์หลังจากนั้นก็ชนะนอกยกที่สามคุณศึกเอิร์ธอขวัญเมืองนะครับที่เวทีมวยกองทัพอากาศชกหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์ล่าสุดนี้สะดุดแพ้นอกยกที่สาม สามสิบล้านสอสศิวัตรที่เวทีมวยกองทัพอากาศชกหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์นะครับเมื่อวันที่เจ็ดเมษายนที่ผ่านมาสามฟอร์มสุดก็ชนะสองสะดุดแพ้หนึ่งไฟครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับยอดอนุชาเป็นนักชกจากจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับดาร์บี้ไฟจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับอายุ ยี่สิบหก ปีนะครับเป็นมวยขวานะครับครบเครื่องสัตว์แข้งต่อยหมัดตีนหน้าแรงขวางแทงแรงปั้มตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งหมัดศอกสวนรุนแรงนะครับปัจจุบันก็ไฟนี้น่าจะเป็นไฟที่สองนะครับไปเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยหนึ่งชัยวัฒน์นะครับก็มีทางด้านหนึ่งชัยวัฒน์คำก้อนครับเป็นคนดูแลนะครับแล้วก็มีเซนเอกปัตตานีให้การสนับสนุนนะครับสามฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับชนะนอกยกที่สี่แสงตะวันชห้าพยัคฆ์ที่เวทีราชดำเนินชกหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์หลังจากนั้นก็แพ้คะแนนปากพนังต่อย้ำส่วนที่เวทีราชดำเนินชกหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์นะครับล่าสุดนะครับชนะนอกยกที่สามนะครับยอดกิติเฟียสปทุมที่เวทีราชดำเนินชกหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์ครับเมื่อวันที่เจ็ดพฤษภาคมที่ผ่านมาสามฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็ชนะสองไฟสะดุดแพ้หนึ่งไฟเทียบกันที่สามฟอร์มหลังสุดของทั้งคู่ใกล้เคียงกันเลยนะครับ ส่วนสูงนะครับฝ่ายแดงสูงประมาณหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรส่วนฝ่ายน้ำเงินสูงประมาณหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดเซนติเมตรนะครับทางด้านฝ่ายแดงดูจะลอยๆกว่าชกมวยมาทั้งสิ้นนะครับทางด้านฝ่ายแดงนี่ชกมาเป็นร้อยเลยนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินชกมาประมาณแปดสิบไฟน้ำหนักปล่อยๆนะครับทางด้านฝ่ายแดงห้าสิบแปดกิโลส่วนฝ่ายน้ำเงินห้าสิบแปดถึงห้าสิบเก้ากิโลนะครับคู่นี้มวยหน้าเสือดีนี่อยู่กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับยอดอนุชาเอกปัตตานีนะครับวันนี้น่าจะมีทีมงานของหนึ่งชัยวัฒน์และเอกปัตตานีนะครับมากำกับหน้าเสือที่มุมนะครับดูว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินหน้าเสือบรรยากาศน่าจะดูดีกว่าดูได้เปรียบถ้ามวยคู่ขี้สูสีทางด้านฝ่ายน้ำเงินน่าจะมีภาษีมากกว่านะครับแต่ว่าถ้าพูดถึงความหลากหลายของอาวุธนะครับผมดูว่าทางด้านฝ่ายแดงนะครับบัลลังก์เงินอยุทธชัยน่าจะดูหลากหลายกว่านะครับเพราะว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับยอดอนุชาเป็นประเภทมวยเตี้ยสั้นหนาตันเตะขาต่อยหมัดเจาะยางฟันศอกรุนแรงนะครับเป็นมวยประเภทอาวุธหนักแรงนะครับแต่อาวุธหลากหลายนี่อยู่กับทางด้านฝ่ายแดงนะครับดูว่ามีทั้งนอกมีทั้งในนะครับถ้าต้นๆไม่พลาดรับหล่นไปก่อนนะครับวันนี้ก็ผมมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับ บัลลังก์เงินอยุทธชัยนะครับดูความหลากหลายนะครับโดยเฉพาะเข่าในผมดูว่าน่าจะทำได้ดีกว่าครับเลทหลังชั่งไม้แรกนะครับเปิดมาคู่ขี้สูสีนะครับเปิดใครต่อรองคู่นี้ชอบไปที่ฝ่ายฝ่ายแดงนะครับบัลลังก์เงินอยุทธชัยนะครับผมดูว่าความหลากหลายอาวุธหลากหลายกว่านะครับโดยเฉพาะเข่าในมีเยอะกว่าครับชอบไปที่ฝ่ายแดงบัลลังก์เงินอยุทธชัยครับ ส่วนคู่ที่สี่นะครับหลังคู่เอกฝ่ายแดงก็คือเพชรปิยะลานาวอเตอร์ไซด์นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับสิงห์ปาล์มสีโอปอนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบแปดปอนด์เมื่อช่วงเช้าทั้งคู่มันหนึ่งร้อยสามสิบแปดปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดนะครับความสูงความยาวก็ใกล้เคียงกันเลยนะครับ ฝ่ายแดงเพชรปิยะนี่เป็นนักชกจากจังหวัดพัทลุงนะครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ลานาวอเตอร์ไซด์ที่พัทลุงนะครับมีมากัสเบนไฟแรงทอนมวยไทยบันเทิงนะครับเป็นคนดูแลและให้การสนับสนุนนะครับเป็นมวยขวาครบเครื่องสัตว์แข้งต่อยหมัดตีนหน้าแรงนะครับวงในปั้มตีแข็งแกร่งฟอร์มสดเลยนะครับสามฟอร์มสดนี้ชนะรวดทั้งสามไฟเลยนะครับล่าสุดก็ชนะนอกยกที่สามนะครับเพชรเมืองเดชปออัมพลนครอุบลที่เวทีราชดำเนินนะครับชกหนึ่งร้อยสามสิบหกปอนด์เมื่อวันที่สิบหกเมษายนที่ผ่านมา ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับสิงห์ปาล์มเป็นนักชกจากจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่สวังเสือที่ฉะเชิงเทรานะครับมีหมวดสีโอปอกองเกียรติพูนเกิดเป็นคนดูแลนะครับเป็นมวยซ้ายประเภทจังหวะฝีมือนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายรุนแรงดักเตะดักแทงนะครับไล่แขนขวางหน้าปั้มตีแข็งแกร่งบูดุดันหลักเหลี่ยมดีนะครับแต่ว่าเรือจากเวทีเมืองกรุงไปนานอยู่พอสมควรนะครับ แปดถึงเก้า เดือนนะครับแต่ว่าอาจจะมีการเคลื่อนไหวที่เวทีภูธรบ้างนะครับที่เวทีเมืองกรุงสามไฟหลังสุดนี้ก็แพ้สองไฟแล้วก็ชนะหนึ่งไฟนะครับล่าสุดก็แพ้คะแนนปากพนังต่อเยี่ยมสวนที่เวทีราชดำเนินชกหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์ครับเมื่อวันที่ยี่สิบแปดสิงหาคมปีหกเจ็ดปลายปีที่ผ่านมานะครับก็ถือว่าเรือจากเวทีเมืองกรุงไปหลายเดือนอยู่พอสมควรนะครับอาจจะมีการเคลื่อนไหวที่เวทีภูธรบ้างนะครับแต่ที่เวทีเมืองกรุงนี่เรือไปประมาณ แปดถึงเก้า เดือนเลยนะครับผมดูว่าสภาพร่างกายของทางด้านฝ่ายแดงดูดีกว่านะครับเพราะว่ามีรายการชกที่เวทีเมืองกรุงต่อเนื่องสม่ำเสมอนะครับและที่สำคัญฟอร์มสดเลยนะครับสามไฟหลังสุดของทางด้านฝ่ายแดงยังไม่แพ้ใครเลยนะครับ เรทหลังชั่งนี่เปิดมาไม้แรกค่อนข้างแพงเลยนะครับเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงครับเพชรปิยะลานนาวอเตอร์ไซค์เป็นต่ออยู่ในราคาสองต่อหนึ่งนะครับวันนี้ก็ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรปิยะลานนาวอเตอร์ไซค์นะครับผมดูฟอร์มสดกว่าสภาพร่างกายก็ดูดีกว่าด้วยชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรปิยะลานนาวอเตอร์ไซค์เรทหลังชั่งเป็นต่อ สองหนึ่งครับมาสรุปกันอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับมวยชอบก่อนชกของศึกจ้าวมวยไทยในวันนี้นะครับคู่ที่หนึ่งนะครับเรทเปิดสามสองอยู่ที่ฝ่ายน้ำเงินลูกคาดสอสศิวัตรคู่นี้ชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับลูกคาดสอสศิวัตรฟอร์มสดได้ใหญ่ด้วยครับชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินลูกคาดสอสศิวัตรคู่ที่สองเรทเปิดสิบเก้าอยู่ที่ฝ่ายน้ำเงินไม้แหลมท่าแซะยาสัตว์คู่นี้ก็ชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับไม้แหลมท่าแซะยาสัตว์ฟอร์มอาจจะดูเป็นรองนะครับแต่ว่ากระดูกมวยดูได้เปรียบในอดีตผ่านของแข็งๆของดีๆมาเยอะกว่าและวันนี้แรงจูงใจดูดีกว่าครับชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินไม้แหลมท่าแซะยาสัตว์ครับคู่ที่สามคู่เอกนำรายการครับเรทเปิดใครต่อรองคู่นี้ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับบัลลังก์เงินอยุทธชัยผมชอบไปที่ความหลากหลายปลายๆผมดูว่าอาวุธหลากหลายกว่าโดยเฉพาะเข่าในมีเยอะกว่าครับชอบไปที่ฝ่ายแดงบัลลังก์เงินอยุทธชัยครับ คู่ที่สี่หลังคู่เอกนะครับเรทเปิด สองหนึ่ง อยู่ที่ฝ่ายแดงเพชรปิยะลานาวอเตอร์ไซค์นะครับคู่นี้ก็ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรปิยะลานาวอเตอร์ไซค์ฟอร์มสดร่างกายดีกว่าครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรปิยะลานาวอเตอร์ไซค์นะครับและสำหรับมวยรักมวยชอบของศึกจ้าวมวยไทยในวันนี้นะครับชอบไปที่คู่ที่หนึ่งนะครับชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับลูกคาดสอสศิวัตรครับสำหรับวันนี้นะครับก่อนที่ท่านจะนำไปลงทุนนะครับขอให้ท่านนำไปวิเคราะห์ก่อนอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าการลงทุนนะครับตั้งอยู่บนความเสี่ยงเพราะฉะนั้นผู้ลงทุนควรลงทุนด้วยความระมัดระวังนะครับถ้าอยู่ตัวดีก็บังกันเอาไว้หน่อยแต่ที่อยู่ตัวไม่ดีนะครับก็ขยับขยายเอาตัวรอดให้สำเร็จนะครับแล้วท่านจะมีความสุขกับการลงทุนในวันนี้อย่างที่บอกนะครับมวยชอบอาจจะไม่ใช่มวยชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เสมอไปอาจจะแพ้มาเลยก็ได้นะครับขอย้ำว่ามวยชอบอาจจะแพ้มาเลยก็ได้ฉะนั้นท่านเอาไปวิเคราะห์ก่อนการลงทุนอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ขอพี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับเฮงๆรวยๆกันทุกท่านเลยนะครับวันนี้เข้าตัวไหนจิ้มตัวไหนลงทุนตัวไหนนะครับก็ขอให้ถูกแล้วก็เข้ากันทุกตัวเลยครับรวยๆเฮงๆกันทุกท่านนะครับสุดท้ายนี้นะครับขอให้พี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะครับตลอดปีและก็ตลอดไปเลยนะครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ